มาครับตามนัดนะครับสวัสดีนะทุกคนรอบที่2นะครับ ก็ คลิปที่2ของวันนี้นะครับวันนี้น้าเอกว่างมากเลยครับดีดมากเลยครับทำ 2-3 คลิปเลย ตัวนี้นะครับเป็น metanium MG7 นะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย เคสกล่องอีกทีนึงนะครับกันกล่องเป็นรอย ปัดโท <coughs> ดูสภาพกล่องนะครับมาเร็วๆเลย นี่ ใครหารอบสูงอยู่ใครหารอบสูงอยู่ห้ามพลาดนะครับ 7.0 ต่อ 1นะครับหมุนแขน1รอบสปูลเก็บ7รอบนะครับ นี่น้ำหนักเบรกก็ประมาณ5กิโลกรัมนะครับน้ำหนักรอก170กรัม8ลูกปืนอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้นะน่าจะ8ลูกปืนนะ นี่แหละครับ นี่ก็เป็นรอกไอเทม สมัยก่อนอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ภายในนะครับภายในกล่องนะครับมีคู่มือมา1แผ่นมีรอกน้ำมัน ไม่มี น้ำมันไม่มี นี่คือไดอะแกรมนะครับสำหรับน้าๆเอาไว้ถอดประกอบนะครับก็ดูเอกสารนี้นะครับอันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้เก่าขนาดไหนดูกระดาษนะครับเหลืองเลยนะฮะ แล้วก็ อะไร อ๋อมีเม็ดลาสำรองนะจ๊ะมีเม็ดลาสำรองให้กี่เม็ดไม่รู้นะไม่ได้นับนะครับ ก็หลายนะครับหลายอยู่แล้วก็พลาสติก กันรอยนะครับที่ขานะครับแล้วก็ประแจแท้นะครับชิมาโน่นะครับประแจแท้เลยนะครับ ให้ไป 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 อุปกรณ์เสริมจบนะครับ <coughs> มาดูรอกกันนะครับ สวยนะตัวนี้สวยนะ สวยมีของมีกล่องด้วยนะ เดี๋ยวขยับไฟแป๊บนึงครับ โอเคนะครับ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะครับว่าเป็นรอกหมุนซ้ายนะครับ ติ้วเลยฮะติ้วเลยฮะ หมุนซ้าย รอบ7นะครับ รอบ7มันจะเขียนว่า MG7 MG7 นะครับถ้าเป็นรอบ6มันก็จะเขียนว่า MG เฉยๆมันจะบอกตรงนี้อีกด้วยนะครับเห็นไหม รอบ7นะครับ นี่ ตัวหนังสือ สวยๆชัดๆนะครับมาเดี๋ยวมาดูภายนอกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับผมดูมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูช้าๆนะครับชัดๆสีแลกเกอร์ก็ยังเงาๆนะครับรอยขีดข่วนมีบ้างนิดหน่อยนะครับ มีอยู่บ้างนิดหน่อยรอยขีดข่วนนะครับ อันนี้มันไม่มีตัวหนังสืออะไรเลยนะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะด้านหลังนะครับ สังเกตว่าจะมีคราบน้ำคราบอะไรอยู่บ้างนะครับผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ คือรีบเลยครับรอกมันเยอะนะครับเดี๋ยวรีวิวขายไม่ทันนะครับของใหม่ก็จะมา สมทบอีกเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวทำ ระบายของออกไม่ทันนะครับ <laughs> อ่ะนี่แขน เดิมนะครับแขนเดิมแขนสวยหนอบ สวยนะครับหนอบสวยนะครับไม่เหนียวนะครับนุ่มๆเหมือนเดิม นี่จุกหนอบก็ ยังไม่มีรอยงัดรอยแกะเลยนะครับ ลูกปืนหนอบ แบบนี้ อีกแบบหนึ่งก็แบบนี้ โลโก้อะไรทุกอย่างนะครับตัวนี้เป็น Japan นะครับดูด้านล่างนะครับ Japan โอ้โหอายมากเลยนะ คราบนงคราบน้ำเหลืองเออเฮ้อเลยนะ <laughs> อย่าว่าผมนะครับอย่าว่าผมนะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้ายังไงว่างๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนั่งเช็ดให้นะครับถ้าเกิดมีใครรับไปดูแลนะครับใครรับคุณปู่ไปดูแลนะครับเดี๋ยวผมจะเช็ด ทำความสะอาดให้ เดี๋ยวเอาคัตเติ้ลบัตจุ่มน้ำมันล้างรอกเช็ดซับๆให้นะครับอ่ะถ้ามีคนรับนะ นี่ดูด้านล่างนะครับสี ก็ ถลอกไหมถลอกไหม ก็มีหลุดไปบ้างนะครับนี่ ตรงมุมๆนะครับมีหลุดไปบ้างนะครับสีนะครับนี่ ชัดไหมเอ่ย ชัดไหมเอ่ย ไม่มีหมกเม็ดนะครับตรงไหนผมพยายามโอ้ด้านหลังก็มีนะครับนี่ถลอกนะครับด้านหลังก็มีนะครับถลอกนะครับ ขาลอกนะครับขอคนที่ ไม่ซีเรียสตรงเรื่องนี้นะ <laughs> ไม่ซีเรียสครับแป้นกด ยางก็ยังมีนะครับชุดกดชุดสับนะครับ นี่ แบบนี้ ความลื่นนะครับตีแขนเปล่า สปูนเอ้ยไอ้ลูกปืนเสาอะไรพวกนี้ก็ลื่นนะครับ ผมไม่ได้แกะให้ไม่ได้แกะเติมจะบีจะน้ำมันอะไรให้นะครับจะขายแบบนี้เลยนะ รอบ7ก็จะเหมือนแห้งๆจระบีอยู่นะครับ ความรู้สึกนะก็เหมือนแห้งๆจระบีอยู่นะครับ เนี่ย แห้งก็บอกแห้ง นุ่มๆก็บอกนุ่มๆนะครับ จะได้พิจารณากันครับรอบ7นะครับตัวนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ ลูกปืนสปูน ทำไมมันหยุดเลยเมื่อกี้นี้ เอาใหม่ โอ้โห คุณปู่นะคุณปู่ชิยังลื่นอยู่เลยนะ อีกรอบนึงนะโชว์นะครับอีกรอบนึงนะครับ โอเค นะ แบบนี้เลย ระบบเบรกก็ไม่ต้องห่วงนะครับผ่านมือผมเช็คให้หมดนะครับ แบบนี้ ปิดเบรก เบรกกิโลเมื่อกี้ในกล่อง5 4 โล 5 โลใช่ไหม ก็งานชะโดครับตัวนี้งานหนักนะครับไหวนะครับ ครอบคลุมนะครับช่อนชะโดกบยางกระดี่ 7-8 กรัม อะไรเงี้ยกระดี่ 7-8 กรัมกบยาง 4-5 กรัม ก็เอาไปใช้กันนะครับลุยๆนะครับ ขายเท่าไหร่ดีคุณปู่ เอา 3,600 บาทนะครับ 3,600 บาทนะครับมีกล่องด้วยมีคู่มือแบบเมื่อกี้นะครับหมุนซ้ายนะ มันจะแพงหน่อยนะหมุนซ้ายนะครับนิดหน่อย 3,600 นะครับ นี่แบบนี้เลย ถ้า น้าๆคนไหนสนใจก็เหมือนเดิมทักเพจมานะครับจองที่ช่อง YouTube ก็ถือว่าไม่ได้จองแบบสำเร็จนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าน้าเป็นใครนะครับพิมพ์จองที่ YouTube ไม่ได้นะครับต้องทักข้อความเพจมานะครับส่วนลิงก์เพจผมก็จะวางไว้ที่ปักหมุดเหมือนเดิมนะครับเช่นเดิมเลย น้าๆคือว่ายังไงลูกค้าใหม่นะครับน้าๆลูกค้าใหม่นะครับที่เห็นรอกแล้วก็อยากได้นะครับกดลิงก์เพจ แล้วก็ติดตามเพจนะครับติดตาม YouTube ด้วยติดตามเพจด้วยนะครับ2อย่าง2ช่องทางของผมนะครับ ก็ทักข้อความมา แล้วก็สอบถามว่าสนใจตัวนี้ยังอยู่ไหมอะไรยังไงนะครับ เท่าไหร่วะตัวนี้ 3,600 บาทลืมราคา <laughs> หมุนซ้ายรอบ7มือ2ญี่ปุ่น คุณปู่ชินะครับเมทาเนียมนะครับ 3,600 บาทพร้อมกล่อง อ่ะบอกหลายทีแล้วเรื่องราคาอ่ะถ้าสนใจก็ ทักข้อความมานะครับผมเรื่องคราบสกปรกนี่ไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้พวกเฟืองสับปะรด ชุดเกียร์นี่เดี๋ยวผมเติมจระบีให้หมดนะครับลูกปงลูกปืน เอา พูดถึงลูกปืนลืมเปิดให้ดูสปูนอีก <laughs> อันนี้ผมทำคลิปสดนะไม่มีตัดต่อนะไม่เชื่อนะ <laughs> ใครไม่เชื่อนี่ลูกปืนนะครับลูกปืนเดิมโอ้ อะ เม็ดลามีเต็ม6เม็ด นี่อีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่ะสปูนโชว์หน่อยแกน อย่างนี้ อย่างนี้อ่ะ นี่คราบน้ำดำๆสีน้ำตาลเดี๋ยวผมเช็ดให้ถ้าใครรับไป ทำความสะอาดให้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำนะครับ ผมก็ทำคลิปสดนะครับบางทีพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับไม่ได้ตัดต่อขี้เกียจตัดต่อมานานนะครับ เดี๋ยวนะปิดยังไงโอเค โอเค โอเค 3,600 บาทครับสนใจทักมาครับขอบคุณมากครับ